ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเห็นความฉ่ำ glow ของปากปาล์มในวันนี้ไหมคะ แล้วก็เห็นการ swatch ลิปทั้งหมดที่แขนปาล์มวันนี้ไหม สีสวยมากนะคะ วันนี้ปาล์มจะมาทำ favorite lipstick ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาปาล์มบอกได้เลยว่าใครชอบนะคะ ลิปสติกจะต้องดูคลิปนี้ แล้วคุณจะต้องถูกป้ายยาไม่ว่าชิ้น สอง ชิ้นแน่ๆ เพราะว่าลิปที่ปาล์มหยิบมามันสวยมาก แล้วปาล์มก็ใช้บ่อยมากๆค่ะ ใครอยากดูแล้วไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามา swatch ไปด้วยกันเลยนะคะ อย่างตัวแรกที่ปาล์มชอบมาก ปาล์มจะเลือกเป็นตัวที่เนื้อ balm แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Sulwhasoo นะคะ เนื้อสีมันจะฉ่ำๆแบบนี้ ตัวนี้ค่ะที่ปาล์มชอบอะปาล์มรู้สึกว่ามันเป็นลิปบาล์มที่เนื้อดีมาก กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สีมันน่ารักมากเลยทุกคน คือมันสามารถทาทับเนี่ยลิปที่ปาล์มทาอยู่ได้เลยนะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นนะคะ สีไม่ได้ชัดมาก มีความแบบส้มเจือๆ คล้ายๆลิปบาล์มผสมสี แต่ว่าเป็นแบบมันสวยมากเลยอะ แล้วก็สีแอบติดทนในระดับหนึ่งในแบบลักษณะของลิปบาล์มด้วยนะคะ แพคเกจจิ้งก็เรียวๆ น่ารัก สีนี้ถือว่าเป็นสีส้มที่ทาแล้วแบบขับผิวหน้าดูขาวแบบสวยมากๆ ดูเป็นสาวเกาหลีมากเลยทุกคน ถ้าใครที่ชอบทาลิปบาล์มนะคะ ไปลองลิปของ Sulwhasoo ดูนะ เขามีหลายสีเลย ตัวต่อไปนะคะ เอาเป็น lip tint บ้างละกัน lip tint ที่ปาล์มรู้สึกเพิ่งมาเจอแล้วก็รู้สึกว่าเออมันติดทนดีนะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ของ Clio นะคะทุกคน เบอร์ ห้า สี Caramel Pumpkin อันเนี้ย texture ของ Clio นะคะ เขาจะเป็นเนื้อที่ matte แบบกำมะหยี่นิดๆ มีความทาเข้าไปบนปากแล้ว stain อยู่บนริมฝีปาก แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนลื่นๆนิดนึงอะทุกคน แบบไม่ได้ feel แบบติดปากมาก เป็น feel แบบทาแล้วเหมือนลอยๆอยู่บนปาก แต่ว่าไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นอะ ทาแล้วเป็นสีที่ติดทนมากเลยนะคะ มันจะเป็นโทนส้มเหมือนกันนะปาล์มสวอชให้ดูนะ ซึบนี่เนื้อมันจะทาง่ายมาก เนื้อจะเป็นอย่างนี้ แล้วอีกสักพักอะทุกคนเวลามันเซ็ตตัวนะคะ มันก็จะแบบติดกับผิวกับปากเราไปเลยอะ แล้วมันก็ทำให้เราไม่ต้องคอยเติมปากบ่อย และสีปากก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ เบอร์นี้เหมาะกับคนที่ชอบโทนนูดน้ำตาลอมส้มนิดๆ มีความแบบน้ำตาลกลางๆกำลังสวย แล้วก็ทาง่ายมากๆค่ะ ที่ตัวต่อไปนะคะ ถ้าใครตาม ไอ จี ปาล์มจะรู้ว่าปาล์มชอบทาตัวนี้มาก แล้วก็คลิปก่อนๆที่ปาล์มเคยทำ vlog อะ ปาล์มก็ใช้ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือตัว เอส โฟร์ นะคะ สี Nutty ตัวนี้เลย ต้องสีนี้เท่านั้นนะทุกคน เป็นลิปโทนสีน้ำตาลที่ปาล์มยังไม่เคยลองจากแบรนด์อื่นๆเลยอะ texture ดีมากนะคะ เป็นความแบบฉ่ำๆก็ gloss นิดๆ แต่ว่ามี tint สีที่ติดทนติดแน่นบนปากและที่สำคัญคือสีมันสวยมากทุกคน คือพอทาลงบนปากปุ๊บมันจะได้ความแบบ ก่ำๆแดงๆที่มันไม่ใช่การที่เราทาลิปสีแดงเข้าไปข้างในไวไวเออใช่สีมันจะคล้ายๆกับไวน์แดงนะคะ เข้มๆแล้วก็มีความแบบ ติดน้ำตาลไม้ๆสีนี้สวยมากเลย ถ้าใครเบื่อทาลิปข้างในสีแดงนะคะ ไปลอง เอส โฟร์ สี Nutty ทุกคนคือมันเลิศมาก อันนี้ชอบมากจริงๆ ไปลองเลยนะคะ เนื้อดีมากเลย ไหนๆก็พูดถึง tint มาหลายตัวเดี๋ยวว่าต่อด้วย tint อีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะ ที่ใช้แล้วเกือบจะหมดแล้วด้วยอะทุกคนดูสภาพ นั่นก็คือ Dasique ตัวนี้เลยค่ะ มันใช้ดีมากจนแบบใช้ไปบ่อยๆ จนความรู้สึกว่า เอ้า จะหมดแล้วเหรอ คือ เนื้อมันดีแล้วก็สีมันดีมากทุกคน อันนี้คือเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ สีมันชมพูอมแดงที่ทาข้างในแล้วสวยมากมาก แบบไม่ชมพูมาก ไม่แดงมาก โทนกำลังพอดีเดี๋ยวปามทาให้ดูนะ นี่ทุกคนดูดิ สวยมาก มันจะเกาหลีขึ้นมาเลยอะ แค่นี้เลยทุกคน เป็นลิปที่ปาล์มพก เป็นลิปที่ปาล์มทาก่อนออกจากบ้าน แล้วก็พกออกไปข้างนอก คือแบบแค่พกลิปอันเนี้ยรู้สึกสบายใจมาก เนื้อนะคะ มันจะเป็นเนื้อที่มีความฉ่ำ gloss น้ำๆนิดนึงทุกคน แต่ว่ามีความ stain pigment ติดทนแน่น ติดทนนานมาก สีหลุดยาก ชอบมากเลย แต่สามารถทาบิวไปได้เรื่อยๆ ความติดทนเนี่ยปาล์มให้พอๆกับ เอส โฟร์ นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะ glow น้อยกว่า ตัวนี้จะฉ่ำมากกว่าค่ะ ชอบมากเลยค่ะ หลังจากเราได้ tint ข้างใน ลิปข้างในแล้วนะคะ ปาล์มจะมาแนะนำลิป glow ลิป gloss ต่างๆ ที่ใช้แล้วแบบ ปาก so juicy ทุกคนจะต้องชอบ มากๆ พามาให้ดูสี่แท่งนะคะ ที่ใช้บ่อยที่สุด มาเริ่มที่ตัวแรกตัวเด็ดมาก รู้สึก ทั้งหมดก็จะซื้อค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ Chanel รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Rouge Coco Flash เบอร์ หนึ่งห้าแปด สี Dawn ค่ะทุกคน แพคเกจจิ้งมันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบนี้ เนื้อมันอะทุกคน มันจะเป็นเนื้อโทนสีน้ำตาลนูดที่ให้ความแบบ sheer ๆบางเบานะคะ แต่เวลาทาไปอะมันจะมีความวาวๆกากเพชรฉ่ำๆที่กำลังพอดีมากอย่างวันนี้ถ้าทุกคนเห็นปากปาล์มตอนต้นคลิปอะคือปาล์มก็ใช้อันเนี้ยทานะ texture ดีมาก ทาแบบ ทั่วปากเลยอะ ถ้าใครอยากรู้ว่า texture ของการฉีดปากแล้วดูปากเจ่อเป็นยังไงนะทุกคน ซื้อสีนี้เอาไป on top กับ lip tint ทุกตัวที่เพื่อนๆมีได้เลย ถ้าเพื่อนๆเบื่อลิปกลอสนะ ซื้อลิป Chanel เบอร์นี้นะ ทาแล้วปารับประกันเลยว่าชอบแน่ๆ ปากสวย ปากอวบอิ่มฉ่ำเจ่อ มีความไคลี่เจนเนอร์สุดๆ ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะอ่อนนะ แต่ว่าดูความฉ่ำของมันดีทุกคน อย่าคาดหวังเรื่องความติดทนนะคะ แต่ มันเป็นความฉ่ำที่แบบ ฝรั่งอะมีความแบบว่า ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ปากฉันเจ่อมากอะไรอย่างเงี้ย ชอบ ถือว่าเป็นลิปชายที่ชอบมากที่สุดในปีที่ผ่านมา number one ปาล์มขอยกให้ลิป Chanel แท่งนี้เลย ทำไมเราเจอกันช้า แต่ก็ดีกว่าไม่เจอกันนะคะ ไปลองทุกคนชอบมาก มาถึงอีกสองสีถัดไปนะคะ สองสีถัดไปเป็นแบรนด์เดียวกัน แต่ว่าปาล์มหยิบขึ้นมาสองสีเลยก็คือ Bobbi Brown รุ่นนี้เลยค่ะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นกันนะ มีเบอร์สีอ่อน Juicy Date กับเบอร์สีแดงที่เป็น Give a Fig ปาล์มชอบสองสีนี้ที่สุดละ Juicy Date เนี่ยจะมีความนูดชมพูค่ะทุกคน เนื้ออันเนี้ยจะเป็น gloss ที่สีแน่นมาก แน่นที่สุดที่ปาล์มมีละ ดูดิ มันจะคล้ายๆกับลิปสติกอยู่แล้วอะ แต่ว่ามีความฉ่ำนะ อันนี้คือ Juicy Date ก็สี Give a Fig จะเป็นแดงที่ทาข้างในแล้วสวยมากเหมือนกัน เนื้อแบบแน่นมาก บางทีอะวันไหนที่ปากแห้งๆนะปาล์มบอกเลยว่า จัดสองสีนี้ผสมกันนะคะ ปากสวยแน่นอน ปากหายแห้งหายแตก เป็นการกลบปากแตกได้ดีมากๆ หนึ่งคือสีมันชัดมากทุกคน มันปิดร่องปิดรอยแตกได้ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือความฉ่ำความแบบ หนึบนิดๆของมันนะมันทำให้ปากเราแบบสุขภาพดีขึ้นมามากๆเลยค่ะ ชอบมากสองสีนี้ เรามาจบที่ความฉ่ำแท่งสุดท้ายกันนะคะ กับตัวนี้เลย Pat McGrath คือปาล์มขอโทษทุกคนจริงๆนะปาล์มอะดูสีมันดิ สีมันหลุดทุกคนปาล์มไม่แน่ใจว่ามันคือสีอะไร แต่ว่า มันเป็นความแบบ เนี่ย ชมพูอมทอง exactly แบบนี้เลยนะ ลองไปหาดูนะคะปาล์มว่าสีแบบนี้น่าจะมีอยู่เบอร์เดียวแหละ แต่สีมันหลุดจริงๆ เดี๋ยวปาล์มจะให้ทุกคนดูนะว่ามัน so แบบว่า โห ถ้าวันไหนนะคุณอยากได้ ลิปกลอสที่ ไปขั้นสุดเลย ไปแบบขั้นสุด ฉ่ำสุดๆ ปากสวยสุดๆนะ เพื่อนๆ อย่าได้ดูถูกนาง Pat McGrath คือนางแบบว่า just beyond ทุกคนดู โอ้โห ทุกคนดูดิ ความน้ำมันของมันอ่ะ เขาทำลิปสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวปาล์ม แต้มข้างบนปากปาล์มให้ดูนะ คือปากตอนนี้ก็ฉ่ำมากละ แล้วก็ข้างบน ทุกคนดู เพื่อนๆต้องการความ gloss อะไรไปมากกว่านี้ แพทมากราดสามารถมากราดสามารถให้ความฉ่ำนี้กับเพื่อนๆได้ ลิปนางดีนะ ปามีลิปอีกตัวหนึ่งแต่ว่ายังไม่ติด favorite เอาตัวนี้ก่อน favorite ที่สุดนะคะ ชอบมากถ้าอยากจะไปแบบขั้นสุด ถ่ายรูปสวยสุดพูดแล้วปากดูแบบ ฉ่ำชัดมากที่สุดนะคะ จากลิปกลอสแพรกมากาดีมากค่ะทุกคน ก็สำหรับ favorite ปีนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ปาล์มก็เลือกตัวที่ปาล์มชอบมากๆมาให้เพื่อนได้แบบลองดูจริงๆนะคะ คือทุกตัวเนี่ยใช้บ่อยมากจริงๆในปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วปากมันสวยแล้วแบบลุคการแต่งหน้ามัน complete มากๆ เพื่อนๆไปซื้อตามปาล์มเชื่อว่าแบบถูกใจแทบทุกสีแน่นอนนะคะ ใครชอบแต่งหน้าโทนแบบปาล์มหรือชอบแบบปากสไตล์เนี้ยไปลองไปลองสีกันดูไปลองจัดกันดูนะปาล์มเชื่อว่าชอบมากแน่ๆค่ะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปปาล์มหรือว่าช่องปาล์มอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้นะคะ ไว้คลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตจะได้ตามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย